สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา present ในหัวข้อของ Avast Free Antivirus กันนะครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับกับผมนายจารุวิทย์ สุวรรณทวีครับ คนที่สองนะครับจะเป็นนายยศพลคงประโชติครับ คนที่สามเป็นนายศักรินทร์ พรมชูครับ เรามาเริ่มกันที่สไลด์แรกกันเลยนะครับ สไลด์แรกนะฮะ Avast คืออะไร Avast คือโปรแกรม Antivirus นะครับ ที่ได้รับการไว้วางใจจากคนไทยมานับปีนะครับ และเป็นที่นิยมเนื่องจากเป็นบริษัท ไอ ที ใจดีนะครับ ที่ทำเวอร์ชั่นฟรีให้พวกเราได้ใช้งานกันนะครับ คุณสมบัติของ Avast Business Antivirus นะครับ หนึ่ง ป้องกันมัลแวร์ขั้นสูงครับ สอง ป้องกันการคุกคามทางออนไลน์ครับ สาม ตรวจจับโปรแกรมหรือการลบโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์ครับ สี่นะครับเป็นการป้องกันอุปกรณ์จากการโจมตีเข้าถึงครับระยะไกล ต่อมานะครับการป้องกันมัลแวร์ขั้นสูงของ Avast นะครับ เป็นการใช้เทคโนโลยีเป็นการตรวจจับเป็นการตรวจจับที่ทันสมัยครับ เช่น การตรวจจับพฤติกรรมที่สามารถจับพฤติกรรมที่น่าสงสัยของโปรแกรมครับ และหยุดโจมตีได้ในทันทีครับผม
การป้องกันภัยคุกคามออนไลน์นะครับ Avast นะครับได้ใช้ Web Shield นะครับที่ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ใช้เว็บที่มีไวรัสหรือมาแวร์นะครับ นอกจากนี้ยังมี Phishing นะครับ Protect ที่ใช้ในการ Protection นะครับที่ช่วยในการป้องกันการโจมตีจากเว็บไซต์ที่แปลกปลอมที่พยายามขโมยข้อมูล ส่วนตัวเช่นรหัสผ่าน และข้อมูลบัตรเครดิต ฟีเจอร์ Wi-Fi นะครับตรวจสอบความปลอดภัยของเครือข่าย Wi-Fi รวมถึงการป้องกันจากแฮกเกอร์นะครับ รวมถึงการป้องกันจากการโจมตีที่ไม่ปลอดภัย การป้องกันออนไลน์เหล่านี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถท่องเว็บและทำธุรกิจออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยนะครับ การตรวจจับและลบโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับ Avast นะครับได้ใช้ฟีเจอร์ Avast Cleanup นะครับที่ช่วยในการค้นหาและลบโปรแกรมที่ไม่จำเป็น หรือไม่ต้องการ ซึ่งอาจทำให้เครื่องช้าหรือเต็มไปด้วยไฟล์ขยะ ฟีเจอร์นี้นะครับสามารถลบโฆษณาที่ไม่พึงประสงค์ แอปพลิเคชันที่กินทรัพยากรมากเกินไป และไฟล์ชั่วคราวที่ไม่จำเป็นทำให้ระบบเนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้การจัดพื้นที่ที่จัดเก็บในเครื่องเนี่ยไม่ถูกใช้งานโดยโปรแกรมที่ไม่สำคัญนะครับ การป้องกันอุปกรณ์จากการโจมตีของการเข้าถึงระยะไกล Avast นะครับได้ใช้ฟีเจอร์ Firewall นะครับที่ช่วยในการป้องกันการเข้าถึงจากฟีเจอร์บุคคลภายนอกที่ไม่พึงประสงค์ โดยการกรองการเชื่อมต่อที่อาจจะเป็นอันตรายออกไปนะครับ นอกจากนี้ยังมี anti spam นะครับที่ช่วยในการป้องกันให้สแปมเนี่ยหรืออีเมลเนี่ยหรือการโจมตีที่มาจากอีเมลที่มีไวรัสเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับฟีเจอร์เหล่านี้นะครับช่วยให้ข้อมูลในอุปกรณ์ที่ผู้ใช้เนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ การโจมตีที่พยายามเข้าถึงคอมพิวเตอร์จากระยะไกล และก็โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีการของการป้องกันภัยคุกคามที่ครอบคลุมนะครับ Avast นะครับจะมีการป้องกันไวรัส มาแวร์ เซมไวรัสนะครับ สปายแวร์ หรือข้อมูลภัยคุกคามอื่นๆนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจจับที่รวดเร็วและแม่นยำ โดยใช้เทคโนโลยีการตรวจจับพฤติกรรมนะครับ และการอัปเดตฐานข้อมูลที่ปลอดภัยภัยคุกคามอย่างสม่ำเสมอนะครับ
เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียการมีผลกระทบต่อประสิทธิภาพของเครื่อง ซึ่งอาจทำให้ระบบทำงานช้าลง โดยเฉพาะในเครื่องที่มีสเปคต่ำ หรือการมีทรัพยากรจำกัด การทำงานของโปรแกรมในพื้นหลัง เช่น การสแกนไวรัส หรือการตรวจจับภัยคุกคามในเวลาเรียลไทม์ อาจใช้ทรัพยากรของเครื่องมากขึ้น ทำให้การใช้งานโปรแกรมอื่นๆช้าหรือหน่วงลง ซึ่งอาจส่งผลให้ประสบการณ์การใช้งานไม่ลื่นไหล ยกตัวอย่างนะครับ คนที่ใช้โปรแกรมเถื่อน ต้องการ Activate ไม่สามารถลงได้นะครับ เพราะติดตัวสแกนไวรัส เราต้องทำการถอนติดตั้งก่อนทุกเมื่อเวลาเราจะลง โปรแกรม Avast เชื่อถือได้ไหม แน่นอนโปรแกรมนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยที่มีชื่อเสียง ได้รับรางวัลทั้งหมด สาม รางวัล ประสิทธิภาพที่โดดเด่น แสดงให้เห็นซอฟต์แวร์รักษาความปลอดภัย ให้บริการได้อย่างน่าเชื่อถือ และปลอดภัยเพียงใด ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสอง แน่นอนโปรแกรมของ Avast ประสบการณ์ด้านรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์กว่า สามสิบ ปี สามารถติดตั้งได้ง่าย บางทีก็มาเอง ความปลอดภัยสำหรับเครือข่าย Wi-Fi ในบ้าน การป้องกันไวรัสและมัลแวร์ขั้นสูง กลุ่มกับผมขอนำเสนอเพียงจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ